เตือน
กินปั๊บเนี่ยมื้อแลงก็กินมื้อเช้าก็กินเนี่ยเพิ่นเนี่ยกาแฟกินไว้จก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 
ครับ
บีบคุบคุบคุบบ่ได้บีบน้ำร้อนใส่
โอ้ ว้า สดชื่นเลย
นอน
เออ
ยังมื้อเช้ามากเท่านี้เว้ากันเลยเท่านี้
ผู้ใด
แม่ยายแพง
เออเมียเมียเมีย
เมียเพิ่น
ว่า
กูเสียแล้วกูเสียแล้วเสียคนแล้วบัดแม่กาแฟบีบหัวใจนี่กูเสียแล้วกูเสียแล้วบัดนี่ เท่านี้กินมาขึ้นนี่บีบหัวใจกูเบิดคืนบ่ได้นอนเลย <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับเด้อพ่อตู้
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ผมซุปเปอร์ยาว
ครับผู้ขาเบาโจซักใจดีครับผม
ครับมาพ่อกับพี่กับน้องกับอ้ายกับสายกับพ่อกับแม่พ่อตู้แม่ส่วนพ่อปู่แม่ย่าอาวอาป้าหน้าเบ้าทุก คู่สู่คนเด้อลูกเต้าหล่อหลานพวกข่าวว่านี่ตำรวจเจ้าที่ทหารเบิ่งได้เมื่อบ่เลือกเพียนแล้วไว้เด้อเป็นนี่ขอบบุญขอบคุณที่ท่านติดตาม YouTube ของโพสุมยาวบอยโจชาแนลเด้อนะครับ <laughs> เป็นยังไงมื้อนี้
ครับผม ทุกไลค์ทุกแชร์ที่พี่น้องกดเข้ามารับชมเข้ามานั่นคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ครับให้กับศิลปินผู้อาวุโสนะครับศิลปินผู้เกิดโดนนะครับ
อ้าว อายุเหลือเกินผู้เฒ่าที่สุดในโลก
<laughs> ยังสุขภาพแข็งแรง
เออ
นะครับผมพี่น้องยังอ่าออกรับใส่พี่รับใส่น้องศรัทธาเจ้าภาพที่จ้างว่านกันเข้ามาในด้านการแสดงหมอลองหมอลำ
เพราะว่านี่เป็นหมอลำ ผาฉาก
ครับเป็นหมอลำผาฉาก
แต่ก็มีเตยคือกัน
โอ้ยมีผสมผสานกันไปครับ
เตยหลายหลากมากมี
ล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่าไห้เป็นไห้
เออเป็นเรื่องมัน อืม
หัวเป็นหัว
เนี่ยแต่ มีฉากแลนขึ้นแลนลง
ครับฉากแลนขึ้นแลนลง
เขาป่าฉากป่าเขาลงบ้านฉากบ้าน
ครับลูดผาฉาก
เขาวัดมีสากวัดลงมา
ครับผมบ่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 แม่นผ่าไว้นิ้ว
มันเป็นผาไหมเนี่ยเป็นผาแต้มเลยแต้ม
เป็นผ่าแท้ๆเลย ผ่าแต้มสีเอานะครับผม
แต้มผาฉาก
นะครับผู้ผู้ที่แต้มผาฉากเขาชื่อว่าอาจารย์นี่ก็พอ
อาจารย์อาจารย์อยู่บ้านกง
อยู่บ้านกงอ่าดอนม่วงตัวนี้
เออ เอออาจารย์ยังไรมึงโดนเลิศ
เลิศอ่าอาจารย์เลิศแม่นตะกี้เพิ่นเขียนให้อ่าหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์เราก็เขียนให้
เป็นเป็น เรา เราเป็นศิลปินมรดกอีสาน
แม่นครับ
คือพ่อเงา
อุ้ยเขียนภาษางามแห้ง
เขียนภาษางาม
นะครับเขียนนี่โอ้ยถือไฟนี่งาม
ปลาไม้ ปลาไม้ปลาไหลสอดสีได้งาม
ซูมือนี่หมอลำแต่ละคณะคณะใหญ่บ่มีอยู่เด้พี่น้อง
นี่ไปจาก
เขาที่ท่านสมัยความทันสมัยที่เป็นจอ แอล อี ดี
แต่ว่าคันพี่พี่น้องก็
เป็นจอ แอล อีดีฉายเอา
อยากฟ้อนอยากเต้นก็ฟ้อนเต้นขึ้น
ฟอนเต้นให้ครับแล้วแต่เจ้าภาพเลย
ครับ เพราะว่ายุคสมัยเป็นยุคฟ้อนฟ้อนเต้นอยู่แล้ว
แม่นแม่นแม่นครับ
บ่เป็นยุคเอ่อบ่เป็นยุคฟังลำแต่สมัยสามสิบปีขึ้นหลัง
ครับผม
เดี๋ยวนี้ว่าได้ขึ้นขึ้นเป็นทางเต้นโลด
หาเต้นรถ
แต่ว่าเขาเน้นคอลอยแชร์แหละตลกปัวข้าล่ำเป็นเรื่องเป็นเล่า
ครับให้ผู้เฒ่าได้ฟังนำ
เออ เอามองให้เอาเอามองให้มาเล่นเลย
แม่นครับ
บางโศกเอามองโศกมาเล่นเลยเออบ่ได้เริ่มมาตั้งไกล
นั่นตัว เอาแต่จุดเด็ดเลย
เอ
โอ
อ้
ยน่าพี่น้องเอาใจอะไรก็ติดต่อเขามานะ
ยิงยิงใส่เป้ายิงใส่เป้าใส่เป้าใส่เป้าหมด
เอาบอกเบอร์โทรเนี่ยพอคิวนี่บอกเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่
ครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด เจ็ดแปดห้าศูนย์สามเก้าสี่หอนมอง พอซุปเปอร์ยาวเลย
ครับผมโทรมาเลย
จังหวัดขอนแก่น
ได้ตลอดยี่สิบแปดชั่วโมง
เออ
โทรมาได้ตลอดเลย
นั่นล่ะ
นะครับความม่วนความซื่นนี่มาโฮมอยู่นี่เบิดพี่น้องมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะ
โอ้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  บ้านนี้เป็นจังซี่เลย
ครับ
เพราะว่านี่การอยู่การกินของมัน
โอ้ยเดี๋ยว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 
ไม่ยัง
ว้ายมันต้องสอบต้องมาสอบว่าเดี๋ยวมันสงสัย
สงสัย
เสียตัวเก่าอีกแล้วมือนี่ก็ได้คือว่าเปลี่ยนอีกเนี่ยเดี๋ยวนี้ตัวเมื่อวานเดี๋ยวนี้นะพ่อ
ตัวไหม
ตัวไม่จังเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ตัวว่างก็ซักหล่นดิ
โอ้ซักแล้ว
อยู่ในกะละมังกันดิ
ตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่บ้าง
ตัวตัวตัวที่ที่สิบเลยที่สิบเลย ที่สิบสี่ตัวยังอีกสี่ตัวพันนุ่งอยู่
เวียนกันเลย คือใส่เวียนกันเลย
นั่นแล้ว
มากแห้งเสียตัวนี้เสียสีนี่
อืม น่ะ
ส่งนี่มากหลาย
นั่นแล้ว แต่ว่าคน
โอ้ผมเป็นธรรมดา
ธรรมดาเลย
ครับครับ
โจ
ครับ
คนสูงหัวมากินกาแฟแท้
เอา อ่ามันก็เป็นอ่ามันก็เป็นอ่าอีกสิ่งหนึ่งที่ว่าซอยกระตุ้นความสดชื่น
ว่า
สร้างความสดชื่นในร่างกาย
คือเศร้าเห็นหน้าใช่ไหมยัง
อ๋อเช้าเห็นหน้าที่กินเขาจังเลย
ปลูกกาแฟแหละเนาะ
ปลูกกาแฟให้ยัง
กินตังเขาอะเนาะ
โอ้ว่าคนมากินกาแฟ
เออ
อุ้ยมันก็บ่ได้กินอิ่มคือเขาปานนั้นคือกินเขากินซอยกินเพื่อสร้างความสดชื่นให้ร่างกาย
ที่ โอ้ให้มันหอมหวน
เออให้มันมีอ่าชีวิตชีวามีรสชาติมีกระปี้กระเป๋าขึ้นไหมพอ
เราว่า เราว่ากาแฟก็หอมอีหลีเลยเนาะเป็นเป็นเป็นคนติดอยู่เด้
เออเออหอมตัว วายส่งเส้นน้ำหอมนี่หอม
เพราะว่าที่เศร้าเห็นหน้าที่ไทยขั้นแท้ที่มด
ครับ
ที่ปลูกกาแฟเลย
เอาสั่นเลยดิพอ
ปลูกกาแฟขาย
โอ้
จักจะได้ขายบ่ได้ขายดอก
ย เอาทีนี้
มันจะฮอดพุ่นบ่ซั่นนี่
เป็นหยัง
คนนี่แหละสิผู้ปลูกสิไปก่อน
<laughs> โอ้ยยังอยู่โดนอยู่
เขาอันนี้โทษผู้ยิ่ง
ครับ
ผัวได้กินกาแฟประจำเมื่อเอ
มีมีมีซื้อบ่ยายนี่ชื่อซื้อชื่อซื้อเราได้บ่
อยายเนี่ย
แม่น
ยายแพง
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 ยายแพงปลูกกาแฟ
ผัวผัวนี่ชื่อว่านั่น ดา
เออมามีแพงพ่อยายดา
เพราะ เพราะยายดา
ครับครับครับ
ยายดาเพราะยายดากินกาแฟประจำกินประจำอืม
นะ มากหลาย
บ้านนี้ กาแฟนี่ทางการเขาบอกนี่
บอกว่า
กินหลายไม่ดีบีบหัวใจบีบอย่างมาเป็นบ่ล่ะ
โอ้แมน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 อ่าคนที่เป็นโรคหัวใจสตรีตั้งครรภ์ไม่ควรดื่มควรปรึก
อืมอืม เออเขาว่าไว้
ควรปรึกษาแพทย์ถูกตัว
อืม บ้านนี่
คำเตือน
กินปั๊บเนี่ยเมื่อแรกก็กินมื้อเช้าก็กินเนี่ยเพิ่นเนี่ยกาแฟกินไว้จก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 
ครับ
บีบคุบคุบคุบบ่ได้บีบน้ำมันใส่
โอ้ ว้า สดชื่นเลย
นอน
เออ
ยังมื้อเช้ามากเท่านี้เว้ากันเลยเท่านี้
ผู้ใด
แม่ยายแพง
เออเมียเมียเมีย
เมียเพิ่น
ว่า
กูเสียแล้วกูเสียแล้วเสียคนแล้วบัดแม่กาแฟบีบหัวใจนี่กูเสียแล้วกูเสียแล้วบัดนี่เท่านี้กินมาขึ้นนี่บีบหัวใจกูเบิดคืนบ่ได้นอนเลย
<laughs>
จนว่ากูเจ็บพะนะ
ไม่ใช่ผ้า
โอ้ ยายดายายพระพยายดา
ไม่ใช่เพียง
โอ้ไม่ยายแพง
ไม่ใช่เพียงพญดา
ไม่ยายดานี่บีบหัวใจเพิ่น กูเสียแล้วกาแฟบีบหัวใจกูเสียแล้วมันจ้างมันกูให้กินเด้อบัดเนี่ย
โอ้ย
กูเจ็บพะนะ
เออ
กาแฟหัวใจเพิ่นเนี่ยนะ
เออ
หัวใจนอกเพิ่นไหม
เออ เพิ่นใจกาแฟเพิ่นสดชื่นอ่ะ
เออ
เออเพิ่นคึกอ่ะ
ว่ากาแฟบีบหัวใจอ่ะ
เออ
นั่นแหละบีบคนละบีบ
เรายังบ่เฒ่าสองเฒ่าเนี่ย
ตายแล้ว
โอ้ย
ตายหมด
โอ้ เออ
อืม
โอ้ยเนาะ
เอานี่ ผู้สาว คนโบราณแต่งงานไหม
ครับครับ
แต่กี้บ่มีเครื่องเสียงบ่มีหยังเลยบ่มี ทีวีที่หยังมึงมายังเมียนเด้
บ่มีแล้วแต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยก็บ่มีไฟฟ้าบ่อนเข้าบ้าน
เฮียนใกล้ๆกันแล้วก็หน้าต่างเป็นเพิ่นป้องเอี่ยมแต่กี้บ่มาหน้าต่างเอิ้นป้องเอี่ยม
แม่นครับเฮียนแต่กี้เฮียนผมอาจสิมีมีมีซ่านมีนอกซ่าน
อืม อืมนั่นแล้ว
เออเฮ็ดปองอ่ามีทางข้างก็จ่อปองเยี่ยมไว้
อืม เออป้องเอี่ยม
อ่านอกซ่านก็เฮ็ดปองเหี่ยวไว้
ยามที่เอี่ยมก็เอาดูข้องมาเออ
เออเอิ้นเอิ้นปองเยี่ยม
ป้องเอี่ยม
ครับผมแม่นเฮียนผมเฮียนผมแม่นอยู่แต่แม่นซั่นอีหลี
นั่นแหละเฮียนเฮียนสองหลังแต่งงานพร้อมกัน
ครับ
เป็นผู้สาวหมด
เออ
ยังมือสองมาถามกันดูข้อออกจากปองเอี่ยมถามกัน
เออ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 
อีหาแม่ง เฮ้ยอีหมอ
เออ
แม่งยังละเฮ้ย มึงเบิ่งคักมาบ่ขึ้นน่ะเอ็นหือดูกไหมเอ็นหือดูกพะนะ พูดถามกัน
ห้องถามกัน
เออถามกันเพิ่นดูข้อถามกัน
เฮียนเฮียนเฮียนข้างกันแต่งงานพร้อมกัน
เอ้า แม่ตัวเนี้ยกูกูกูไม่ได้บังคับกูไม่ได้บังคับแม่นอยู่กูไม่ได้บังคับเมื่อร่างกูได้บังคับกี่ดอกพะนะ
เออ เออเออ
ยังมุรุ่นมามาดูข้อถามกันเนี่ย
ดูข้อถามกันดี
โอ้ยแม่ว่าแม่เนี่ยกูว่าเอ็นเนี่ยแต่จากกันไอ้ผู้หนึ่งบุรุษผู้ว่าเอ็นบ่เท่ากันเนี่ยได้เกี่ย
อ่า
มือแรกมือสองมา
เถียงกันว่าอีหนึ่งผู้หนึ่งว่าเอ็นผู้หนึ่งว่าดูก
บ่ดูบ่ลงกัน
อ่า
มือสองมาบัดกูว่าดูเนี่ยไม่กูว่ามันดอกก็ไม่ดูเอ็นก็คักกันอย่างนี้นะบ้านมือสองมาโทษกันนี่ไม่หนังแท้บัดนี้ไม่หนังแท้เลยเอ้ยกูหยังแล้วบัดนี้มันมันมันไม่ดูนู่น แม่งคงไม่อะไรเอ็นเอ็นแท้เอ็นแต่มันไม่ดูมันไม่ดู
เออ
พะนะ
มันกันแล้วเนาะ
โอ้กูบังคับแล้วพะนะ
เออ
เนี่ยทั้งสี่ก็ถามกันดิ
เออ
สมัยโบราณ
สมัยโบราณ
ซ้ำนี่เขาก็บ่จะไอเด้
บ่อยากอาย
บักหำบักค่อยได้กินกันกันเนาะ
เออเออ
พวกผู้เยี่ยนพวกอื่นพ่อนี่บักค่อยมาว่าบักหำเนี่ย
บ่ว่าบักหำ
บักค่อยบักค่อยผู้เฒ่าฮักคือกันนะสินี่
เออเออมันถือว่าเป็นคำเป็นตาฮัก
ก็คำเป็นตาหักของอันนี้กันเอ็นดูก็คือนั่นคำว่าหยาบมันนะ
บ่หยาบบ่หยาบบ่หยาบ
อืมเพราะว่า เป็นคำเว้ากันของคนโบราณ
แม่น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 ครับ สมัยโบราณเป็นซั่น เนี่ยมีปองเยี่ยมก็เอิ้นใช้ถามกัน
อันนี้ให้ ให้ ไปหาหมอไม่ไม่
ฮะ
ไม่ไม่ไปท้ายหัวใจหัวใจ นี่เด็กหน่อยเด็กหน่อยหัวใจเสีย
เปลี่ยนหัวใจ
ที่เป็นหัวใจไปหาหมอเนี่ย
ครับ
คุณหมอโอ้ยมันเนี่ยเนี่ยลูกฉันเนี่ยเป็นหัวใจไปหมอว่าเนี่ยเคยว่าให้ให้มัน ร้องไห้ทำไมล่ะมัน โอ้มันร้องไห้อยากกินยาแม่โอ้
ฮะฮะ
ยอยากเขาอยากกินยาเขาอยากกินยาไอ้สันนะแม่พะนะ
อยากกินยา
อยากกินยาแม่หมอลูกฉันนี่แม่
เอวอยากกินยา
เอออยากกินยาแม่โอ้อยากกินยาอีแม่กินยาอีแม่
โอ้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปดูก่อนเลยครับว่าเป็นอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูไปห้องหัวใจก่อนนะ
เออหมอว่า
เออไปดู
หลังจากที่เปลี่ยนหัวใจมาแล้ว
โอ้ยมีหน้ามีหน้าแม่มีหน้าเลยป้ามีหน้าเลยนะเนี่ย ฉันเอาหัวใจงัวน้อยให้ใส่ให้เขานี่หว่า
มันเลยอยากกินยา
หมอ
หมอว่าเอาหัวใจงัวหน่อยใส่ใส่คนมันเลยให้กินยา
โอ้ยหมอกระไรเนาะกับบ่เบิ่งดีๆเนาะ
โอ้ โอ้ มันเบิ่งบ่รู้แล้ว เด็กน้อยเนาะเห็นน้อยๆเอาป้อกันไว้มันโคใจคนหน่อยตัว
ใส่เลย
ใส่เลย
เศร้าแล้วแอวกินยาอย่างเดียว
เปรี้ยวพอ เปรี้ยวกินยา ยากินกับแก่แม่ เนี่ยเขาปลูกแม่จะยาแข็งยาแข็งไป มีหน้าเนี่ยผมเอาหัวใจเด็กไม่ใช่หัวใจเด็กหัวใจงัวน้อยนี่หว่า บ้านนี้เพิ่นนี่เพิ่นนี่รักษาลูกบ้านน้ำนี้
หมอผู้เนี่ย
หมอผู้นี่
โอ้เห็นได้บัด
บักนั้นมารักษาอยู่ห้าปี
ครับ
สิป่วยตัว
โอ้
เอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องมีอ่ะต้องมีมานี่สิ
ฝีมือตัวนี้ เออ
ครับไม่ยังครับไม่ยังครับไอ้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 ป่วยเนี่ยว่าไอ้ป่วยไอ้ป่วยโรคจิตนี่
ไอ้ป่วยซื้อทองมี อ่ะครับ
ครับท้องมีครับ ผมท้องมีครับ ท้องมีเนี่ยกลับบ้านเลยนะกลับบ้านได้แล้วนะหายดีแล้วนะ กลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวโรคอะไรไม่มีแล้วนะท้องมีนะครับครับผมครับผมครับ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 ผมนะ
เออ
อ่ะคันเศร้าเศร้าเลยนะครับเศร้าเลยเออหายดีแล้วกลับบ้านเลยหายดีแล้วหมอว่า คันยังสั้นผมขอยืมโทรศัพท์คุณหมอเนี่ยครับยืมโทรศัพท์ไปเลยนะเออผมจะโทรหาพระพระรามเนี่ยครับว่าที่เจ้าสีดาเนี่ยตายไป โอ้ นึกว่าหายแล้วเขา นึกว่าหาย ตัวหาพระพระรามมานั่งสีดาตายไป ไปเลยนึกว่าหายแล้วเขาอีกเลย รักษาต่อไปเรื่อยๆมึงอ่ะพะนะ
เลยเรียกว่าเมียบ้านซ้ำ
บอนี่ไม่บ้านเลยเนาะโทษผิดอ่ะมันเป็นมันหายไปหายกว่าก้องต้นอ่ะ นึกว่าหายแล้วพะนะ
โอ้
ท่านผมยินโทรศัพท์คุณหมอเนี่ยครับจะโทรหาใครเหรอพะนะโทรหาพระพระรามนะครับว่านั่งสีดาตายไปนะครับ ไปเลยเข้าห้องกันเลยนึกว่าหายแล้ว
ซูมือนี่มันเศร้าไปบักกันเป็นบ้า
ตายหมดแล้ว
โอ้
เออแล้วครับท่านผู้ชมที่รักเมื่อไรเด่นนี่
สมควรสมควร
มันเวลาเด่น
พักสักครู่พักสักครู่
สักครู่เด่น อายุวันสุขะพละจงเป็นของท่านผู้ชมที่รักและเคารพไอ้ไส้เอพีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารมาเด้อผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ดี
ไปโว้ย
<laughs> ตั้งประเทศตั้งประเทศก็อยู่กับเกาหลีใต้เกาหลีเหนือฮ่องกงไต้หวันอเมริกาเอ้ยขอให้ท่านมีความสุขความเจริญห่วงเฮืองเหลืองเหลี่ยมพอกับพอซุปเปอร์ยาวเบาโจชาแนล
ครับผม
มื้อนี้ผมซุปเปอร์ยาว
บ่าวโจศักดิ์ใจดีครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ